สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับช่อง Beauty ขยี้หวยค่ะ วันนี้ค่ะบิวจะมาให้แนวทางรัฐบาลกันค่ะ วันที่ 1 เมษายน 2564 ค่ะ รัฐบาลแบบต้นเดือนแบบนี้นะคะทุกคน ขยี้กันไปเลยค่ะ 9 และ 3 ค่ะ รัฐบาลไทยนะคะ บิวให้ 9 และ 3 ค่ะทุกคน 2 ตัวเจาะ2ตัวเจาะค่ะทุกคน 91 ค่ะ 95 ค่ะ 96 ค่ะทุกคน มาต่อกันเลยนะคะ 35 ค่ะ 36 38 ค่ะ 3 ตัวเจาะค่ะทุกคน บิวให้ไปเลยค่ะ 795 ค่ะ 304 ค่ะ 139 ค่ะ สุดท้ายค่ะ 994 ค่ะทุกคน นี่นะคะทุกคน ทุกคนคะแนวทางที่บิวให้ไปนะคะ บิวจะเอา2ตัวที่ให้ไปวิ่งรูด19 ประตูบนล่าง แต่หากใครค่ะที่ตามไม่ทัน แอดไลน์กันมาเลยค่ะที่ @bwty888 หรือคลิกลิงก์ด้านล่าง บิวให้แนวทางเร็วกว่าในคลิปหลายชั่วโมง ดวงดีรับทรัพย์นะคะทุกคน